สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC มาราแม่น้ำเพื่อนทุกคนค่ะเช้านี้นะคะกับพามาเบิ่งนะคะ บรรยากาศทั่วไปนะคะ เอ้าอันนี้รถมงคลมาแล้ว เอ้า สวัสดีค่ะ เอาขึ้นได้กินแล้วค่ะไอศครีมขอบคุณพี่สาวโคราชนะคะ ที่มาเอาไอศครีมมาให้นะคะ ทีมงานได้กินนะคะ เสียออกกินไป ไปกินเด้อไปกินเด้อโต้งนะคะมือมีพิเศษเท่าได้เนี่ย <laughs> เอาตามสบายค่ะ ขอบคุณพี่สาวโคราชนะคะให้ขนส่งได้เหมาไอศครีมมาให้ทุกคนได้ทานนะคะ เนื่องด้วยงานเนื่องด้วยวันเกิดเพิ่นอีหลีมื้อนี้วันเกิดพี่สาวโคราชจริง ๆ นะคะ
ไปให้เอาบ่ใส่บักทั่วไปให้แม่ยื้อเนี่ย เออให้แม่ยื้อ
<coughs>
โทรศัพท์วัยรุ่นที่เปรมธนาที่อาเต้น้อยวะ
สวีดัสสวัสดีค่ะ
น้องโก๊กขายบัตรเก่งเด้อขอบพระคุณค่ะพี่หนูเกียร์นะคะ
ได้ยังกินแม่
ต้มไก่จ้ะสิต้มหมู
พี่น้องขาโกก็
อ๋อ ต้มไก่แม่
ห่อไปให้นางโลดอีนางเต้นางถือไล่
วันเกิดพี่สาวโคราชจริงๆ
มาจาก
แกสั่งมาให้ทีมงานเราได้กิน
นางถือ นางถือ
ก็ว่าเมื่อเช้านี้เขาวิ่งมา
เออ
นาง
แล้วก็เขาบอกว่าวันที่ 20
หนูสั่งเมื่อวานนี้ แล้วก็ว่าแม่มาถึงมือบ่พะนะโทรหาหนูมื้อเช้านี่ว่าทุกมื้อค่ะทุกมื้อสะดอกมื้อนี้ละจ้าสะดอก
พี่โก้หนูอ่าน โกอะไรที่เป็นไปแล้วผ่านไปได้ทำดีต่อไปใช่ค่ะว่า
กินเลยเด้อพากันอันนี้เลยเด้อ
คือตอนนั้นอ่ะเขาถึง
ขอบคุณไอ้นะพี่สาวโคราช
พี่สาวโคราชอวยพรให้หน่อย
พี่สาวโคราช
พี่น้องค่ะ
วันอย่างวันเกิดเราสิ
วันเกิดจริง ๆ ค่ะวันนี้ปกติ
เอาพี่สาวโคราชเมื่อไหร่เป็นวันเกิดแฟนเราเนาะ
เต็มเป๊ะเลยนะ แล้วก็มีหลาย
แต่ครั้งก่อนน่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่สาวโคราชยายเจอขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อค่ะ
ช่องด้วย มียูทูบเบอร์หลายช่องที่เอาไปพูด ในแง่ไม่ดีก็มีก็เหมือนแบบพูดถึงนั่นแหละแล้วก็มี
ขอให้วันนี้เป็นวันดีวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวโคราช
คนอีกหนึ่งพูดโยงจับโยงคนมาไปมาในติด
ขอให้บุญบารมีจงบังเกิดบารมีจงบังเกิดแก่พี่สาวโคราช
หนูแคปไว้เต็มหมดใช่ไหมแคปไว้เต็มเบิร์ดแหละเอาลงหนูทักในส่วนตัวด้วยเคารพเขาเลยลบนะคะ
สิ่งที่พี่สาวโคราชทำมาตลอด
แต่แคปไว้ให้ผู้บริหารดูก่อน
บุญเป็นบุญบารมีของพี่สาวโคราชขอให้พี่สาวโคราชจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
ดูสิแต่หนูแคปไว้เบิร์ด คือ มันเป็นไงอ่ะมันเป็นที่แบบเรื่องเป็นเท็จนะคะเอาไปโพสต์กันเอาไปไลฟ์สดโพสต์กัน
ครอบครัวมีแต่ความสุขมั่งมีสีสุขในทุกๆด้านเงินคำกำแก้วให้หลั่งไหลเทมาเด้อพี่สาวโคราชเด้อสาธุบุญน้ำค่ะ
มันเป็นเรื่องเท็จ หนูจะฟ้อง บอกแม่ไปฟ้องให้หน่อย
สาธ
จงเจริญเจริญค่ะพี่สาวโคราช
ุ แม่
นั่นแหละ
ขอบคุณ
เจ้ย
แกบอกว่าปล่อย
ค่ะ
สาธุค่ะ
ไป
ยังก่อนค่ะลูก
แต่
มันแม่ทำกับข้าวอยู่ถ้าแม่กินตัวนี้
กินเลยค่ะกินเลยกินเลยกินเลย
แต่มันเป็นความจริงที่เขาว่าแม่ประมาณนี้
แล้วแม่จะชิมอาหารไม่อร่อยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ผมเห็นตั้งแต่มาแรกๆมีความตั้งใจ
หนูไปอาบน้ำได้แล้วค่ะ
อาบแล้วค่ะแม่
ทำไมเก่าจังเลย
กำลังแถลงข่าวอยู่ค่ะ
โอ้ย
ฮะ
กำลังแถลงข่าวอยู่
เห็น
สันสนีหน้าปงค่ะ
ตั้งแต่
สันสนีนาปงมันบอก <laughs> โอ้ตอนนี้กำลังหุงค่ะเด็กหน่อยก็ยังมาประทันหลายๆเด็กมายังไม่เยอะนะคะ
คุณพี่สาวโคราชเด้อครับ
จ้า
ขอบคุณเด้อครับพี่สาวโคราช
อวยพรวันเกิดด้วยพ่อ
ครับอวยพรวันเกิดมื้อเดียวสิอวยพรวันเกิดยังมาแรง <laughs> ยังข่าวอยู่ได้กระแสอยู่
อ๋อยังข่าวอยู่
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นส่งข่าวมาซั่นเด้เดี๋ยวสิอวยพรวันเกิดให้ยังมาแรงขอบคุณ ไอศกรีม
ค่ะ
มื้อนี้ของพี่สาวโคราชขอบคุณหลายๆเฮ็ดงานอิหยังกิจการหยังก็ให้รุ่งเรืองเจริญเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้อสาธุครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อหัดค่ะ
ชิมมันหลาย
เต็มถังเลย เต็มถังเลยนะคะ ทางนี้ก็กำลังเฮ็ด อุปกรณ์หยังบุ อ๋อ กำลังทำรถ บรรยากาศทั่วไปในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เขายังหลายพี่น้องเรา เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ลูกๆก็ยังไม่ตื่นกันนะคะ มีนัดกันซ้อมอีกเทื่อก็คือบ่าย 3 โมงนะคะพี่น้องคะ สำหรับมีทีมนักดนตรีนะคะพี่น้องเราบ้านอาจารย์นักดนตรีก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เว้านัวหัวม่วนกันค่ะพี่น้องเรานะคะ ในสำนักงานนะคะพี่น้องเรา ทางเวทีก็พู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ระบบไฟก็เริ่มขึ้นทยอยติดตั้งไปแล้วนะคะ แล้วบัดทีนี้ก็มันร้อนพี่น้องเราก็เลยบ่ได้พาไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยสิพาเข้ามาอ้อม เข้ามาหม้องนี่คือเก่า สิพาพี่น้องไปเบิ่งพระเอกผู้หน้าเด็ก ผู้เป็นตาหยอก กินไอศกรีมพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ สิเบิดจักอันมื้อนี้
หือ
สิเบิดจักอัน
มื้อนี้ ยังเรื่อยๆแหละครับ
กินไปเรื่อยๆ
ครับ
มันสิอิ่มแทนข้าวดี
ฮะ
สิอิ่มแทนข้าวดี
มันบ่อิ่มแทนข้าวหรอกครับ
กินข้าวได้อยู่ติ
ได้บ่ครับ
บ่ปั้นข้าวมาตุ้ยใส่โลดซั้น
เอ้า ว่าสิเอาข้าวมาใส่นี่อยู่เด้อ ข้าวหวานแหม ไอ้กิมสมัยตะกี้ก็ข้าวหวาน
มูนข้าวแหม เขาเอากะทิใส่ เอาน้ำตาลใส่ เขาเอิ้นว่ามูนข้าว
ข้าวหวาน
นั่นล่ะ เอามากิน แซ่บบ่
ครับ ครับ
ได้กินดีเนาะ
ครับผม
ว่าแต่อยากกินหยังได้กินเบิดเนาะ
ครับ ขอบคุณพี่สาวโคราชหลายๆเด้อครับ ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ
ไหว้ใหม่ดู
ขอให้เพิ่น
เอา มือหยังอะ มือหรือหมากกล้วย
เอากับมือเหรอครับ เจ้าคิดว่าหยังกัน
ว่าแม่นหมากกล้วย ว่าแม่นติ
โอ้ยเนาะ
สั่นคุมลุมกิมดิมอยู่ โอ้ยเนาะ มือหยังมาสั่นแท้
เอ้า ผู้ใดว่าขอมือหนึ่งเนี่ย นึ่งข้าวสุกผมเถียงตายห่าเลยครับ
หุง หุง
หุงข้าว เพราะผมเคยมาแล้ว
มันบ่สุก
มันบ่สุกก็แข็งครับ
บ่สุกแล้วของเพิ่นอันข้อสั้นเนาะ เสี่ยออกต้องใส่สอง ต้องใส่ข้อครึ่ง บ่แม่นสองข้อ ต้องใส่ข้อครึ่ง
แม่นครับ สองข้อ
ของเจ้าต้องข้อครึ่ง
เออ
เอ้ย สองข้อเลยพอดีเจ้า
ครับ
บ่ ข้อครึ่ง สองข้อมันสิอันแฉะ มันมีปริมาณการอัน การตวงของมันอยู่เด้
ครับ
<coughs> ตื่นขึ้นมาแม่นกินแล้วเนาะ
อืม
ตื่นขึ้นมาแม่นกินแล้วเนาะ
ครับ
แต่มันกินดีคัก เมื่อวานกินนำเขาอยู่บ่ไก่
หมู่บ้าน
อืม ไก่บ้านจานลอยแหม
บ่ครับ อืม
โอ๊ยข้อยกินแซ่บว่าซั้นเนาะ
มันกินข้าวลุก มันแน่นท้อง
อ๋อก็เลยกินบ่ได้
ครับ
มาแต่เสียดายแทนแท้
มันจะได้ซั่น เพราะว่าตัวจั่งใดก็สองตัวบ่พากันกิน เบิดเด้อว่ะ กะว่าสิรอบดึก
อืม
ไปไปมาเบิดอีหลี
เบิดอีหลี ฮอดบ่ยังจ้อย
ครับแซ่บใกล้ไก่บ้านหนึ่งไก่บ้าน
นึ่งไก่บ้านเนาะมันละแซ่บแท้เนาะตำแจ่วบัดนี้ตำแจ่วส้มส้มขึ้นว้าย
ครับ
เอาได้บ่สูท
ฮะ
ได้แล้วบ่สูทน่ะ
จุดไว้มีแต่กางเกง ตั้งแต่ติดตามเด้อพี่น้องว่าสิใส่ชุดหยัง
อุบอิบ อุบอิบ
อุบอิบไปก่อน
สูทบ่ยากจักเม็ดติ
ครับ
โอ้ จักสูทหยังจักสูทสิเฮ็ดหยังถามซื่อๆก็ตอบแหละ สูทเพชรแหม
ทีนี้ก็ โอ้ชุดเพชร
เออ
ชุดเพชรก็ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าผมสิใส่หยังขึ้น โชว์หมอลำเรื่องครับ
อืม ขึ้นโชว์หมอลำเรื่อง
ครับ
โอ้เจ้าก็ขึ้นนำเขาติ
ขึ้นตัว
ฮ้วย
พระเอกนี่นี่
พระเอก
ครับ
อย่าว่าเถาะเขาสิคืนงาน
ฮะ
เขาสิคืนงาน
ขึ้นงานจั่งใดผมเป็นพระเอกน้อยแหม
โอ๊ยเพิ่นสิคืนงาน
พระเอก พระเอกเท่พระเอกเล็กคือพระเอกไง
โอ้พระเอกเตพระเอกเล็กพระเอกใหญ่เจ้าของพระเอกน้อย
ครับพระเอกน้อยไปนำกันติดต่อให้ตามไปนำเขา
อืม เราก็สิบ่เป็นนางเอกน้อยติซั้น
ฮะ
นางเอกน้อยเดะนี่
โอ้ยระดับโจรบ่น้อยแล้ว
ฮะ
ระดับโจรบ่แม่นน้อยแล้ว
มันเป็นแนวใด
มันนางเอกเฒ่า
<laughs> มาศูนย์แท้ แม่นข้อยศูนย์ล่ะติ หือ
ตัดไฟตัวนี้เลยวะ
แม่นข้อยศูนย์ล่ะติเจ้า
เอาไฟ
ฮะ
คือมาว่าให้ข้อยคักแท้
โอ้
มันไปถึง
นางเอกไทยเราก็เป็นนางเอกน้อยแหม
มาจากหน้าเขา
ฮ้ายบ่น้อยเดะ
น้อยอยู่หุ่น
แต่เขาผู้น้อยผู้จ่อยซื่อฮ้ายบ่แม่นนางเอกน้อยเดะ
ไฟเส้นนี้เราถึงมาใส่งาน
นางเอกใหญ่บ่
เอ้ยเขาถือว่าเขามีประสบการณ์ผ่านมาด้านนางเอกมานี่สองฤดูกาลแล้วนะคะ
เออ ครับ
หนึ่งฤดูกาลฤดูกาลที่สองที่จะเข้า
เออแต่เราเห็นเราหุ่นบางร่างน้อยแหม
อืม เขา เขามาในวงการปึ๊บได้เป็นนางเอกปั๊บเลยเห็นตั้งแต่หนองฮาย
ครับ อืม
อืม
เอ้าเพิ่นเสียงดีหน้าตาดีเด้
อ้าวเพิ่นก็บุคลิกนิสัยท่าทางได้พร้อมเบิด
แม่นครับ
ทุกอย่างวางตัวได้
แต่งตัว
ล่ำเขา
เสียงเราเสียงม่วนตั่ว
มันก็ม่วนแหละเนาะ
เสียง เสียงเว้าเสียงม่วน
เบิ่งร้องเพลงอั่น
เสียง
เสียงลมตนผู้ดังตาม
เออเลาร้องอยู่บ่
ร้อง
โอ้
ป๊าดเพลงฮักออกสองมื้อลูกสาวมาซ้อมแล้วแหม
อืม
ปาโธ่สนอกมาเก่งคักแท้
ครับผมก็ร้องได้คือกัน
เออลองดู
เสียงลมตูนผู้ดังต่ำเสียงลมตูนปุ้งดังต่ำนึกหนาวบ้านบ้านวังพี่เยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยอะเยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะกันเยินเยอะเยินเยินกันเยินเยอะเยินเยิน
<laughs> บ่ถูก
เอา
ไปฟังเบิ่ง เพลงอันบิวจีชลิยา มันละเลิศจะตาย
เออข้อยก็มักบ่งเดียวแหละ
เยอะๆนี่ติ
ครับมักบ่งเยินเยอะเยินเยิน
เยอะๆเยอะๆเยอะๆเอามาแม่เยอะๆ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 ก็เยอะๆเยอะๆเยอะๆก็เยอะๆเยอะ
ครับ โอ้เพลงเขาเจ้าม่วนม่วนครับ
ๆเลิศอีหลีเพลงเขาเลิศอีหลี
เลิศเลิศ
เอ้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเสียออก
ครับ
นะคะฝากพี่ฝากน้องนะคะ
ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับวันที่30มาเบิ่งเสี่ยออกโตเป็นๆเด้อครับ
ค่ะ
พี่น้องจะเห็นถ้าแม่นประมาณ6 โมงแลงทุ่มหนึ่งก็จะเห็นผมย่างกินลูกชิ้น อยู่นำหน้างานก็ทักทายแหน่เด้อ
<laughs> เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ